เรื่องนึงครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องตื่นตัวแล้วก็เฝ้าระวังแล้วนะครับกับช่วงของสถานการณ์รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าครับ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงรู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าวันนี้จะปาไปพอการสรุปผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้านะเจ้าเปิ้นได้มีการดำเนินการตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสามธันวาคมที่ผ่านมาการปฏิบัติการของเปิ้นจะเป็นจะได้พ่องติดตามรายละเอียดได้เลยเจ้า
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับคุณภาพอากาศสภาพอากาศและการปฏิบัติงานดังนี้ครับ สภาพอากาศในภาคเหนือโดยเฉลี่ยรอบเจ็ดวันที่ผ่านมามีอากาศเย็นทั่วไปเกือบตลอดช่วงกับมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดทางตอนบนของภาคโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาและยอดดอยมีอากาศหนาวสำหรับการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเฉลี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ระหว่าง แปดถึงสามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ระหว่าง สิบสามถึงแปดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและค่า เอ คิว ไอ อยู่ระหว่าง แปดถึงเก้าสิบสอง คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีถึงดีมากเนื่องจากภาคเหนือตอนล่างมีการรณรงค์ลดการเผาวัสดุทางการเกษตรอย่างต่อเนื่องสำหรับการปฏิบัติงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าที่ผ่านมาพลตรีถนัดพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้ร่วมประชุมหารือกับนาวาอากาศเอกชกาจทองตะโกผู้อำนวยการกองปฏิบัติการกิจพิเศษกรมยุทธการทหารอากาศเพื่อเตรียมนำเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพบกกองทัพอากาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงอากาศยานแบบต่างๆของกองทัพอากาศเพื่อปฏิบัติการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองกรณีที่มีเหตุการณ์สำคัญนอกจากนี้ได้มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดติดตามสถานการณ์ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่า พี เอ็ม สิบ และค่า เอ คิว ไอ อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในแต่ละจังหวัดเพื่อไม่ให้กระทบกับสภาพอากาศในขณะนี้โดยการปฏิบัติงานในพื้นที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง สิบเจ็ด จังหวัดและชุดรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมป้องกันไฟป่าและหมอกควันกองทัพภาคที่สามตลอดสัปดาห์มีรายละเอียดดังนี้ครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่พบปะประชาชนสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ เข้าร่วมประชุมกำหนดแนวทางดำเนินการการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดพะเยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราวที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมเข้าร่วมประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับจังหวัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านออกประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ความรู้การป้องกันไฟป่าที่อำเภอท่าวังผาพร้อมออกตรวจลาดตระเวนสำรวจปริมาณเชื้อเพลิงในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่ามณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ได้เข้าประสานกับสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและอันตรายที่เกิดจากฝุ่นควันครับ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านในเขตภาคเหนืองดการเผาทุกชนิดในช่วงหน้าแล้งนี้เพราะว่าจะส่งผลทำให้เกิดไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและด้านเศรษฐกิจเพียงหยุดเผาคุณช่วยได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลป่าไม้และธรรมชาติไปด้วยกันครับ
เจ้า
การรายงานนะครับประจำสัปดาห์นะครับของกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าที่ได้ดำเนินการเรื่องของปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่นะครับ
เจ้า